หก พฤติกรรมทำระบบการเผาผลาญพัง พฤติกรรมที่หนึ่งคือการอดอาหารจนอัตราการเผาผลาญพลังงาน ที่เรียกว่า อาร์ เอ็ม อาร์ ลดลง ทำไมผมถึงบอกว่าพฤติกรรมนี้มันค่อนข้างจะส่งผลเยอะ เพราะคนส่วนใหญ่เวลาจะลดความอ้วน การอดอาหารไม่ผิด การทำ intermittent fasting ไม่ผิดนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอดอาหาร เราต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาที่ร่างกายเราอดอาหาร จากงานวิจัยพบว่า อดอาหารเมื่อไหร่ อัตราการเผาผลาญจะลดลงทันทีนะครับ จากงานวิจัยเขาพบว่าเวลาที่เราจำกัดปริมาณอาหาร เช่น ทุกทีเรากินข้าวมื้อเช้า มื้อกลางวัน มื้อเย็น จะมีหลายคนตัดมื้อเย็นออก ไม่ได้บอกว่าเป็นความผิด แต่การตัดมื้อเย็นออกติดต่อกันนานๆ ผลสุดท้ายจะส่งผลให้อัตราการเผาผลาญพลังงานที่เรียกว่า อาร์ เอ็ม อาร์ หรือ Resting Metabolic Rate เนี่ยลดลง พูดง่ายคือจริงๆแล้วผมนั่งอยู่เฉยๆเนี่ยจะมีอัตราการเผาผลาญขณะหนึ่งที่เรียกว่า อาร์ เอ็ม อาร์ แต่เมื่อไหร่ก็ตามเราอดอาหารลง อัตราการเผาผลาญขณะที่ผมนั่ง อยู่เฉยๆแบบนี้ หรือไม่ได้ทำกิจกรรมใดๆเพิ่มเติมเนี่ยมันจะค่อยๆลดลง เวลาที่ อาร์ เอ็ม อาร์ ลดลง หลายคนก็สงสัย เอ๊ะ แล้ว อาร์ เอ็ม อาร์ เนี่ยมันทำให้เกิดอะไรขึ้น มันแบบนี้ เมื่อสมัยก่อนเรากินอาหารสามมื้อ อัตราการเผาผลาญพลังงานที่เรียกว่า อาร์ เอ็ม อาร์ เราจะมีค่าหนึ่งสมมุติอยู่ที่ระดับนี้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราลดความอ้วนโดยการตัดมื้อเย็นออก ติดต่อกันนานพอสมควร อาร์ เอ็ม อาร์ จะค่อยๆลดลง ผลสุดท้ายพอเรากลับมากินเท่าเดิม รับประทานอาหารสามมื้อเท่าเดิม เราจะโยโย่อย่างรวดเร็ว เพราะ อาร์ เอ็ม อาร์ ลดลง ร่างกายแปลกนะครับ เขาทำงานวิจัยเรียบร้อยแล้ว เขาบอกว่าเมื่อเราอดอาหาร อาร์ เอ็ม อาร์ จะลดลง ถ้าเราอดอาหารบวกออกกำลังกาย แล้วเราคิดว่า อาร์ เอ็ม อาร์ จะเพิ่มขึ้นไหม ไม่เพิ่มขึ้นนะ การเผาผลาญโดยรวมเพิ่มขึ้น เพราะเราออกกำลังกายเพิ่ม แต่ อาร์ เอ็ม อาร์ หรืออัตราการเผาผลาญขณะที่อยู่เฉยๆ หรือไม่ทำกิจกรรมเนี่ย ก็ยังลดลงเหมือนเดิม ดูในงานวิจัยได้ จะได้ confirm นะ ผมไม่ได้มโนขึ้นมาเองนะครับ สรุปง่ายๆว่าการที่เรากระตุ้น burn โดยการออกกำลังกายไปพร้อมกับการ ลดอาหาร สิ่งที่เกิดขึ้นคือยิ่งถ้าเราลดอาหารลงไปมาก เพราะเราอยากจะเร่งความเร็วในการลดความอ้วน สิ่งที่เกิดขึ้นคืออัตราการเผาผลาญที่เรียกว่า อาร์ เอ็ม อาร์ จะลดลง ประเด็นสำคัญก็จะมีคนบ่นบอกว่านี่ขนาดฉันออกกำลังกายทุกวันนะ ฉันยังยากมากเลยที่จะสามารถคงความผอมไว้ได้ เพราะอะไรครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามเราเคยลดมื้ออาหารลงมานานๆ ผลสุดท้ายร่างกายจะมี อาร์ เอ็ม อาร์ ค่อนข้างต่ำ ลงถึงระดับที่เหมือนเราต้องคอยออกกำลังกายประคองตลอด เหตุผลทำไมผมถึงมาพูดเรื่องนี้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะหลายคนสงสัยว่าทำไมในหนังสือนั่งเฉยๆก็ผอมได้ ผมถึงไม่ได้แนะนำเรื่องการออกกำลังกายหนักๆ ทำไมผมถึงไม่พูดการออกกำลังกายที่เบิร์นได้มากที่สุด ทำไมผมถึงไม่พูดเรื่องนั้น เพราะมนุษย์ไม่สามารถออกกำลังกายหนักได้ตลอดชีวิต จากงานวิจัยที่ผมไปศึกษาพบว่าเมื่อคนเราอายุ ยี่สิบ สิบ เราจะออกกำลังกายได้เยอะเนื่องจากเรายังไม่ได้มีหน้าที่การงานใหญ่โต คนที่อายุ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ขึ้นไปจะเริ่มออกกำลังกายได้น้อยลงเนื่องจากมีเวลาน้อยลง แล้วทำให้ตอนแรกอุตส่าห์ผอมแล้วหลังจากนั้นเขาจะไม่สามารถประคองได้ผมก็เลยมานั่งคิดกับตัวเองว่าถ้าผมจะเขียนหนังสือขึ้นมาหรือจะเล่าให้เพื่อนๆคนไทยฟังว่าวิธีการลดความอ้วนที่มันสามารถลดความอ้วนได้ถาวรต้องทำยังไงผมเลยบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ดูแลเรื่องอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ คือออกกำลังกายมากหรือน้อยแต่ขอให้ทำทุกวันนี่คือเทคนิคของผมที่อยู่ในหนังสือนั่งเฉยๆก็ผอมได้นะครับดังนั้นหนังสือเล่มนี้จะกลายเป็นหนังสือคลาสสิกเพราะผมจะไม่พิมพ์เพิ่มแล้วนะครับใครสนใจพิมพ์ ซี เอฟ หนังสือนี้จะเป็นหนังสือที่เป็นมรดกให้กับคนไทยที่เป็นหนังสือคลาสสิกแหละใครอยากได้ต้องไปซื้อต่อจากคนที่มีหนังสือคลาสสิกเล่มนี้เท่านั้นเพราะผมจะไม่ทำเพิ่มแล้วนะดังนั้นข้อสองนะจบไปข้อที่สามหลายคนจะถามผมว่าเราตัดอาหารอย่างเช่นตัดอาหารมื้อเย็นน่ะกี่วันหรือกี่เดือน อัตราการเผาผลาญที่เรียกว่า อาร์ เอ็ม อาร์ จะลดลง ตอบตรงๆชัดๆผมเคยพูดเรื่องงานวิจัยแล้วนะไม่เอามาโชว์แล้วนะแต่ตอบตรงๆชัดๆนะครับโดยอ้างอิงจากไลฟ์เก่าคือตัดอาหารเกินสี่วัน ดังนั้นหมายความว่าจากงานวิจัยพบว่าอัตราการเผาผลาญจะเริ่มค่อยๆลดต่ำลง เมื่อเราตัดอาหารหรือลดอาหารสี่วันเป็นต้นไปแล้วเขาจะบอกเลยนะจากงานวิจัยพบว่ายิ่งเราตัดอาหาร จนต่ำลงเกินกว่าครึ่งหนึ่งสมมุติว่าในแต่ละวันสมมุติเราทานอยู่ประมาณ สองพัน แคลอรี่ต่อวัน สมมุตินะ สองพัน แคลอรี่ต่อวันแล้วบอกว่าเราตัดเหลือครึ่งเดียว ให้เหลือแค่ หนึ่งพัน แคลอรี่ต่อวันเขาพบว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตัดต่ำลงประมาณ หนึ่งพัน แคลอรี่ต่อวันอัตราการเผาผลาญจะลดลงฮวบอย่างรวดเร็วดังนั้นสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือนั่นคือเหตุผลที่ทำไมผมถึงบอกทุกคนว่ามันไม่ผิดอะไรถ้าเราจะทำ intermittent fasting แล้วตัดอาหารออก แล้วไม่ไปเติมมื้อไหนเลยมันไม่ผิดแต่ผลสุดท้ายพอเราตัดออกไป แล้วเราไม่ได้ชดเชยอย่างเช่นบางคนทานอาหารมื้อเช้านึกภาพตามมื้อกลางวันและมื้อเย็นพอเราตัดมื้อเย็นออกหรือเราตัดมื้อเช้าแต่เราไม่ได้หยิบสารอาหารบางส่วนเข้าไปใส่ในมื้ออื่นเพื่อให้ร่างกายได้รับพลังงานอย่างสมดุลสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออัตราการเผาผลาญเราจะลดลงแล้วผลที่ได้ก็คือพอเราลดความอ้วนมาแล้วจึงมีงานวิจัยบอกเยอะมากเลยว่าหลังจากนั้นหนึ่งปีทุกคนจะกลับไปอ้วนขึ้นประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ การลดโปรตีนในอาหารทำให้อัตราการเผาผลาญที่เรียกว่า อาร์ เอ็ม อาร์ ลดลงอ่ะผมเอางานวิจัยมาให้ดูด้วยนะครับเขาบอกเลยว่าผลของโปรตีนในอาหารต่อ thermogenesis ก็คืออัตราการเผาผลาญพลังงานพวกนี้หรือการ burn พลังงานเหล่านี้มันสัมพันธ์กันเขาบอกเมื่อไหร่ก็ตามเพิ่มโปรตีนในอาหารอัตราการเผาผลาญเพิ่มขึ้นถ้าเราลดโปรตีนในอาหารอัตราการเผาผลาญพลังงานลดลงพอเราเข้าใจเรื่องนี้เสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คนส่วนใหญ่ก็จะเริ่มคิดตามผมว่าอ้าวในเมื่อในงานวิจัยก็บอกแล้วว่า รับประทานโปรตีนลดลงอัตราการเผาผลาญลดลงดังนั้นแสดงว่ามันก็เป็นเหตุผลที่ถูกต้องแล้วเมื่อเรามีความเชื่อที่ผิดนะ จากสื่อไหนก็ตามว่า ให้กินโปรตีนน้อยๆเพราะมันกระตุ้นมะเร็งพอเรากินโปรตีนน้อยเราก็อ้วนขึ้นพออ้วนขึ้นไขมันที่พุงมีงานวิจัยว่าจะกระตุ้นการเกิดมะเร็ง เราเลยพบว่าคนที่อ้วนขึ้นมีโอกาสเกิดมะเร็งเพิ่มขึ้น สิบถึงสิบสาม ชนิดนะไม่ใช่เปอร์เซ็นต์นะ สิบถึงสิบสาม ชนิดข้อที่ห้า ใครก็ตามที่กล้ามเนื้อเล็กลง จะส่งผลทำให้อัตราการเผาผลาญพลังงานลดลงอ่ะงัดงานวิจัยขึ้นมาครับทีมงาน เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เรามีกล้ามเนื้อเล็กลง สมมุติว่าผมถือมือถืออันนี้ ถ้าผมกล้ามเนื้อเล็กลงผมจะ ถือมือถือได้เบาลงขนาดเล็กลงพูดง่ายคือปริมาณกล้ามเนื้อมันส่งผลต่อการใช้พลังงานโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว ใครก็ตามที่กล้ามเนื้อใหญ่ เขามีงานวิจัยบอกเลยว่าอัตราการเผาผลาญพลังงานก็จะสูง ใครที่กล้ามเนื้อน้อยอัตราการเผาผลาญพลังงานก็จะต่ำลงเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วดังนั้นจะมีคนถามตลอดเลยว่าเราต้องกินโปรตีนขนาดเท่าไหร่ดีบางคนก็จะถามว่าทำไมหนังสือเล่มนั้น ทำไมหนังสือเล่มนี้ถึงพูดไม่เหมือนกันผมบอกว่างานวิจัยต่างกันแต่ตัวเลขจะคล้ายๆกันตัวเลขก็คือเขาบอกว่าถ้าใครก็ตามต้องการรักษามวลกล้ามเนื้อไว้ขณะลดความอ้วนในงานวิจัยนี้ที่ทุกคนเห็นบนหน้าจอนี้นะคือระหว่างที่เราลดความอ้วนใครอยากรักษามวลกล้ามเนื้อไว้ต้องทานโปรตีนขั้นต่ำที่ ศูนย์จุดแปด กรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมต่อวันแต่ถ้าใครก็ตามอยากรักษาอัตราการเผาผลาญที่เรียกว่า อาร์ เอ็ม อาร์ ไว้ต้องกิน หนึ่งจุดสอง กรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมต่อวันสังเกตเห็นไหมว่าเวลาที่เราพูดถึงในงานวิจัยตัวเลขจะต่างกัน ขึ้นอยู่กับเป้าหมายข้อหกคือ อันนี้คนส่วนใหญ่ไม่รู้ขาดวิตามินเกลือแร่ที่จำเป็นทำให้อัตราการเผาผลาญพลังงานลดลงหลายคนบอกว่าจริงไหมบอกว่าวิตามินและเกลือแร่ส่งผลต่อ อัตราการเผาผลาญพลังงานถ้าขาดจะทำให้มีอาการอ่อนเพลียถ้าขาดจะส่งผลต่อสมองและความจำดังนั้นหมายความว่าการที่เราขาดวิตามินเกลือแร่ที่จำเป็น มันจะส่งผลทำให้ร่างกายเรามีสมรรถภาพตั้งแต่หัวจรดเท้าลดลงนั่นคือเป็นเหตุผลที่ทำไมผมถึงบรรจุวิตามิน บี จากธรรมชาติวิตามิน ซี จากธรรมชาติแมกนีเซียมจากธรรมชาติเนี่ยเข้าไปใส่ไว้ในผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า New ซี บี ไลท์มันอยู่ที่ว่าผมก็กลัวเวลากินวิตามินบางยี่ห้อแล้วผมไม่รู้ว่าเขาเอาวัตถุดิบมาจากไหนเป็นออร์แกนิกไหมผมก็เลยทำมันขึ้นมาเองโดยการ create มันขึ้นเอ๊ะ ผมอยากได้อะไรบ้างนะที่ต้องกินทุกวันคีย์แพงอยู่ตรงนี้คีย์แพงอยู่ตรงที่ว่าเวลาผมทำวิตามินผมไม่ได้ทำเพื่อขายผมทำเพื่อตัวเองกินเองผมก็นั่งคิดว่าถ้าเป็นผมกินผมจะต้อง ทานวิตามินอะไรบ้าง อันแรกทานวิตามิน ซี เพราะผมรู้ว่าวิตามินซีเนี่ยหนึ่งมื้อนะครับจะต้องได้วิตามินซีประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย มิลลิกรัม อ่ะงั้นผมใส่ไปประมาณ สี่ร้อยละกัน แต่ประเด็นสำคัญไฮไลท์อยู่ตรงที่ว่าผมรู้สึกว่าการได้รับวิตามินซีอย่างเดียวอะมันไม่ครบองค์ประกอบ ผมก็เลยเลือกเป็นสารสกัดจากเชอร์รี่ สารสกัดจากเบอร์รี่ สารสกัดซิตรัสเข้ามา แล้วเอาวิตามินซีบรรจุใส่เข้าไปนั้นด้วย องค์การอาหารและยาก็น่ารักมากเลย ไม่อนุญาตให้ผมเขียนว่ามีวิตามิน สี่ร้อย มิลลิกรัม เพราะมันจะจัดเป็นยา ผมก็เลยเขียนข้างหลังว่ามีซิตรัส เชอร์รี่ เบอร์รี่เนี่ยเข้าจากเยอรมัน แล้วใส่เข้าไปเนี่ยให้หนึ่งแคปซูลมีวิตามินซีจากธรรมชาติเทียบเท่ากับวิตามินซีทั่วไปเนี่ยประมาณ สี่ร้อย มิลลิกรัม ดังนั้นถ้าใครไปดูหลังกล่องไม่ต้องตกใจ ผมเป็นคนให้เขาเขียนเองว่าให้เขียนว่าวิตามินซีเข้มข้นแค่ ห้าสิบ พอ เพราะถ้าเขียนเกิน ห้าสิบ เมื่อไหร่ เดี๋ยวองค์การอาหารและยาจะบอกให้ผมทำในรูปของยา แล้วเรื่องใหญ่มากเลย โอ้โห ทำในรูปของยานะ ข้อจำกัดเยอะมากนะครับ ขออวยพรทุกคนให้ลดความอ้วนอย่างมีความสุขนะครับ ขอให้ลดความอ้วนแล้วลดความอ้วนไปตลอดชีวิตเลย เพราะผมเชื่อว่าการลดความอ้วนแล้วต้องมาลดความอ้วนซ้ำมันเหนื่อยให้ลดความอ้วนครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ จงลดความอ้วนครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ผมหมอทีมให้กำลังใจทุกคนนะครับ รักทุกคน สวัสดี